เห็นไหมตัดไปลงคลิปให้
ยิ้ม นี่ โอ้
ชอบชวนคุย
หวังคุยแฮะ นี่ นี่คุณคุณมาดูน้องแล้ว นี่ หวังคุยเลยเว้ย เด็กหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่เร็วเนาะ
ครับ
เป็นไงพากันสบายดี
ยาวดีครับ พาหลานมา ครับ ใช่ สวัสดีนะ ครับ เป็นใครครับ โอ้ยายแข็งแรงอยู่เลยนะ นี่ศาลบรรพบุรุษ อยู่นี่หมดเลย ของญาติพี่น้องอยู่นี่หมดเลยของหมู่บ้าน เนี่ยนั่นแหละเราก็ต้องมาตรงเนี้ยถ้าเกิด ไม่ค่อยลอง
มาถ้าลองคือพอมึงสวยวะ
มาหายาแต่ยาเขาไกลไม่ได้เป็นวัด
เนี่ยไม่ได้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 
เออ
ด้วยมองหน้าด้วยมองหน้า
โอ้ ลูกโอ้ยเป็นอะไรเว้ย หัวเราะนี่
ครับ
โอ้ยอีออฟเว้ยอีออฟเป็นไรวะตาดำปีเว้ยโอ้
โอ้ คนถูกพอกันใช่ไหมลูก โอ้ยหัวเราะ คนคนถูกพอกันเนาะ นะคะ โอ้หนูเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ นะคะลูก พ่อแม่นะลูกนะถูกคอกันใช่ไหม
เขาชอบชอบชวนคุย
เออ จ้า อ่ะหนูชื่ออะไรนะลูก
ความเป็นไงเหรอ
ชื่อคุณเหรอเออคุณเหรอลูก เออ เออนี่ลูกนี่ เออ
ผมเอาเองไม่ได้เลย
อุ้ย
ชอบชอบ
เหนียวละแม่ตาดำปีนะลูกเนาะ ดีมีแรงเลยเด้อความเจ็บอย่าได้ความขายอะไรอย่างนี้ หรือว่า เนาะยังมาถึงหาตำรวจเงาถึงกองเลยเว้ยมาถึงเงาถึงกองเอายายอยู่นี่เด้ ใครวะ อยากได้เดี๋ยวอยากคือใคร
เอ้ย
กระท่วมเอ้ย
ลูกหลานมาเลยยายโอ๊บไปตะจวมเลยเนาะ
อะไร ปิ้นปวกอะ
ลิ้นปวก
ปิ้นปวกก็จะทำมา เย็ดเสาเย็ดหน่อยจะเป็นเอายายกับบี้ให้ทำเป็นก่อนทำให้ดึงมามันบ่เข้าใจไงแล้วมาก่อนก็ได้ทำทุกอย่างนั่นแหละ ไม่แรงเลยเด้อไหนวันไหนคืน ทำคืน
น้องตัดผม อันนี้จะตัดไหมล่ะ
ยังไงยังไง
ทำไมล่ะ
ร่างกายแข็งแรงนะลูกเด้อ ดูแลพ่อ
ดูแลพ่อ
ดูแลพ่อดูแล
สามที
แล้วก็บอกต้องตัดผมได้ลูกใครตัดก่อนก็ได้พ่อแม่แม่ตัดก่อน
อืม
เออ
ตัดผม
เดี๋ยว
หาวเนี่ย
พะโล้ก็ให้มันไปซะกับผมกับเผาใส่มืด ให้มันจะมีความสุขความเจริญเนี่ย
ไปอยู่อะไรตรงนั้นอีกล่ะ อุ้น เขียวไม่หลุด เอาไม่หลุด
ใส่นี่ เอออยู่ดีมีแรงเด้อลูกเด้
ไม่ได้หาแต่ลุย
อ
ครับ
ไปหาคนหยอก
หาคนถูกถูกคอ
ใจ
ลูกมันมาหาเนี่ย
แล้วสัมผัส
เอาไม่หลุด
พะโล้ก็ไปกับผมใส่มืดเด้อ หาคนหยอก
ไปให้หนูจับ
มีแรงเด้อลูกเด้อ ลูกเด้อยายโอ๊บเอ้ยกูดเอ้ยเออ
พ่อก็สาธุเอา
สาธุ
ท่วม ผมก็เผา
เอ้ย
จะแววทีเดียว
ชอบยาย
ชอบมันก็หยอก
ใหญ่วันใหญ่ขึ้น
เออเออเออ
โอ้ย
รออยู่นู่น
ฮะ
อยาก
รอบ้านอาปง
นาจีหายก็โกนก็หนีอีบุญกับนาจีมา
ลูกค้าก็จะไปกวนตะนุ่น ร้อนๆจังนี้ก่อนก็ได้แล้ว ให้มันหนาวก็น้ำใส่หัวเดี๋ยวจะเป็นหวัด
เป็นยังไง
เก่งเก่งลูกเก่งเก่งโอ้ฉลาดดีนะพูดดีนะ
ว่าจะมาลองจะ